ดื่มหนักตัวแม่สายปาร์ตี้ ตกเย็นกินหมูกระทะ ชีวิตมันเครียดต้องใช้ชีวิตให้มันสุดๆไปเลยค่ะ แต่ตอนนี้ร่างกายเริ่มประท้วง ปวดหัว นอนไม่หลับ แน่นท้อง รีบเช็คด่วนค่ะว่าตับของคุณมีปัญหาหรือเปล่า สวัสดีค่ะ ชื่อเตยนะคะ เป็นพนักงานขายของบริษัทเอกชนค่ะ ลักษณะการใช้ชีวิตนะคะทำงานหนักเครียดพักผ่อนน้อย และก็มีปาร์ตี้ด้วยค่ะ ดื่มหนักแทบจะทุกวันเลย ไม่อยากดื่มก็ต้องดื่มค่ะ ทุกอย่างการใช้ชีวิตนะคะ ครบสูตรของการทำลายตับที่แท้ทรูเลยค่ะ ระดับ 10 ให้100เลยค่ะ เพราะว่าเราต้องเจอลูกค้า เราต้องคุยกับลูกค้าบางทีไม่ได้มากับทางโทรศัพท์ มันก็มากับทางอีเมล เราก็นั่งตัวแข็งตอบอีเมลเครียดสู่ เวลาเราเครียดดื่มกาแฟด้วย เครียดสักพักเอ๊ะจิบเครื่องดื่มเพื่อชูกำลังสุขภาพนิดหน่อย แต่มันก็ทำร้ายตับเราอยู่ดีค่ะ ซึ่งตอนนี้ค่ะมีความรู้สึกว่าร่างกายไม่ไหวแล้วค่ะ นอนไม่หลับปวดหัวจุกเสียดแน่นท้องทำให้เราได้รู้ว่าตับมันกำลังประท้วงเราแล้วค่ะ ก็คิดว่าไม่ได้การแล้วค่ะ เราจะต้องมาฟื้นฟูตับของเราเป็นการเร่งด่วน และต้องมาทำที่นี่โดยเฉพาะค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยมีการฟื้นฟูตับล้างสารพิษโดยเฉพาะค่ะ ได้เห็นจากทางสื่อโซเชียลมีเดียค่ะว่าที่เนี่ยมีความเป็นมืออาชีพมากๆ แล้วก็ มีคุณหมอคอยดูแลเป็นพิเศษด้วยค่ะ มาครั้งแรกเราก็จะได้พบกับคุณหมอค่ะ แล้วก็มีการตรวจเลือดเพื่อวัดค่าตับและสุขภาพโดยรวมของเรา และเมื่อได้รับผลตรวจเลือดและอ่านผลโดยคุณหมอแล้ว คุณหมอก็จะแนะนำว่าให้เราดริปวิตามินตัวที่ชื่อว่า Liver Detox ค่ะ ตัว Liver Detox ตัวนี้นะคะ จะช่วยฟื้นฟูบำรุงตับของเรานะคะ เพื่อให้ตับของเราอะค่ะมีประสิทธิภาพในการกำจัดของเสียได้ดีขึ้น มีการเติมกรดอะมิโนเข้าไป แล้วก็วิตามินอื่น ๆ ที่มีความจำเป็นกับตับแล้วก็กับไตเราด้วยค่ะ แล้วก็คุณหมอมีการแนะนำนะคะว่าหลังจากนี้ให้ออกกำลังกาย งดของมันของทอด งดแอลกอฮอล์พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ไม่ทานยาที่เกินความจำเป็นของร่างกายค่ะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากนะคะ เข้ามาเราก็พบคุณหมอ เสร็จแล้วเราก็มานั่งพักค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีพี่พยาบาลค่ะมาเปิดเส้นให้ค่ะสำหรับการทำดีท็อกตัวนี้ แต่ละคนนะคะก็จะได้รับจำนวนครั้งโดยการแนะนำจากคุณหมอไม่เหมือนกันนะคะ ของเตยจะได้รับการแนะนำจากคุณหมอให้ทำทั้งหมด 10 ครั้งค่ะ ครั้งนี้เราก็ทำเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะคะ การทำก็ไม่น่ากลัวไม่เจ็บเลยค่ะ คุณพยาบาลมือเบามาก และแต่ละครั้งอะค่ะก็ใช้เวลาแค่ 30-45 นาทีเท่านั้นเองค่ะ หลังจากทำไปนะคะ การนอนหลับพักผ่อนก็ดีขึ้นค่ะ ไม่ทรมานเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ความอ่อนเพลีย ลดน้อยลงค่ะ แล้วมีความรู้สึกได้เลยว่าสุขภาพร่างกายกำลังดีขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ ตอนนี้รู้สึก happy มากเลย ถึงคุณหมอเขาจะให้เรางดแอลกอฮอล์นะ แต่เราก็งดไม่ได้หรอกค่ะ แต่ตอนนี้เตยก็ไม่กลัวแล้วนะ เพราะว่าเตยมี Liver Detox เป็นตัวช่วยไม่ให้ตับของเตยพังไปมากกว่านี้ ใครที่ยังลังเลอยู่นะคะ ให้รีบมาดูแลก่อนที่มันจะสายเกินไปนะคะ มาดูแลที่ Absolute Health Clinic ที่นี่ได้เลยค่ะ